เรียนวิชานี้ในหลักคำสอนของศาสนานวิชาที่จะทำให้ตัวเองไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายไม่พัดพรากไม่วุ่นวายนี้เรียนวิชาในศาสนานวิชาที่แท้เที่ยงนอกนั้นไม่เที่ยงทั้งหมดในใจพบวิชาในพุทธศาสนาวิชาสอนให้เที่ยงขาวรที่เมืองตนนิพพานเหนือความสุขในโลกมนุษย์ เหนือความสุขในโลกสวรรค์เหนือความสุขในรูปในรูปประพรมเป็นความสุขหนึ่งเดียวที่เหมืองพนุทธิพันธ์ไม่มีใครเสมอเหมือนและเป็นความสุขที่ไม่มีการที่จะจุติเคลื่อนย้ายไปไหนเที่ยงอยู่อย่างนั้นจึงเรียกว่าปรามังทุขงังไม่งั้นเพื่อนก็ไม่เรียกว่าปรามังทุกขงังนั่นแหละเรียกตามหลักธรรมหลักที่ไหนว่าปรามังทุขงัง แต่คนไม่อยากไปก็บอกว่าไม่มีความสนุกไม่มีความเพลิดเพลินไม่มีไม่เหมือนอยู่โลกมนุษย์อยากกลับมาในโลกมนุษย์อีกกลับมาก็มาทุก์เท่าเก่ามนั่นไอ้ล้อมโดยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีมันก็ทุกข์เท่าก่อมันก็หาความสุขเป็นหนึ่งเดียวไม่ได้ไม่ทุกเรื่องอื่นมันทุกเรื่องไหนลุงทุกเรื่องใจใจตอนนั้นเป็นมหาเหตุอย่างการทุกข์สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆถึงจะมีเงินมีทองกองท่วมหัวก็ตามลูกแต่มันจะทุกข์มันก็ทุกข์ที่ใจมันมันก็ไม่ได้สมดังที่ใจปรารถนาหรอก ดังที่คนรวยเห็นไม่เราเห็นอยู่นั่นอคนสุดท้ายก็ต้องตายจากสิ่งของต่างๆไปทุกไหมล่ะนั่นนะมันก็ทุกไม่อยากตายก็ต้องตายไม่อยากแก่ก็ต้องแก่ไม่อยากพัดผ้าก็ต้องพัดผ้าสั่งนี้ต้องการให้ได้สมปรารถนาของตัวเองมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เสมอไปนี่หรอกเมันก็มีของไม่เที่ยงเข้าไปเคลือบอยู่นั่นมันไม่เหมือนเมืองก้อนนิพพานที่ว่าก็รวย ถ้ามียศแต่ธรรมดาสักจะสั่งการสั่งงานได้เป็่นไปไม่ได้เธอจะไม่ได้หมดทุกอย่างเียนไว้แต่คาที่เธอสร้างมาเธอได้อย่างนี้เธอจึงได้เธอไม่สามารถจังได้หมดพ้นสุดท้ายเธอก็ถูกทําลายราชาพาะมหากษัตริย์ในสมัยอดีตก็ต้องถูกทําลายโค่นบัลลังก์ลงก็มีเยอะนี่เราพิจารณาเรื่องนี้หนะ่อดูเอติกระดุมปีผู้มั่งคัง่งถูกโจรปล้นถูกฆ่าล้างโครมีในอดีตจนถึงปัจจุบัน อะไรเป็นของเที่ยงไม่รู้และแสวพงหาอะไรเป็นของเที่ยงแสวงหาในหลักคําสองศาสนาที่ที่เป็นของเที่ยงอือสิใดอะไรเป็นของเที่ยงกขพูดให้ฟังเมืองพุทธิบานเป็นของเที่ยงนอกจา้นมีเทียงทั้งหมดเราจะเกิดอยู่เราอยากเกิดอยู่เที่ยงไหมมันก็ไม่เที่ยงเท่าเกันอยากเกิดในตระกูลนี้ก็ไม่สามารถไปเกิดได้เพราะกรรมไม่สามารถที่จะเกิดในตระกูลนั้นได้ ต้องการเกิดในตระกูลนี้แหละตระกูลที่มั่งคั่งเษตีมาเจฐีแต่กรรมไม่สามารถเกิดได้นะล,ลูกบุญไม่มีนี่กรรมทางด้านฝ่ายดีที่เรียกว่ากุศลไม่มีมันก็เข้าไม่ได้จะดิ่งลงไปในสถานะที่ดีหน่อยก็เข้าสถานะที่ไม่ดีนี่มันเอาไม่ได้ดังที่ใจมันต้องการพอเกิดมาก็หลงชาติหลงภพทุกข์อีหาอยู่หากินต่อไปทุกต่อไป พัดพลากันต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดในสมปัถนาหนึ่งลูกไปเครื่องรางของขังวงสวงเส้นไหว้กาไหวา้เทบุตเทวาดาใครก็อยู่ตามกรรลูกศาส,สนาเราไม่ได้สอนนะลูกนะศาส,สนาสอนให้เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมให้ยอมรับสภาพจิตใจไม่ดีเขาทำบุญรักษาศีลเดินยังกมน,งน,นั่งภาวนาสวดม์ไหว้พระการงานไม่ดีก็ให้เักษาศีนศีนห้า ก็ขอให้สมบูรณ์บริบูรณ์ชิ้นแปดถ้าพอที่จะรักษาได้เรียนจงกรมนั่งภาวานาสวดมนต์ไหว้วพระอยู่ในบ้านในช่องของพวกเรามีโอกาสก็เข้าวัดฟังธรรมกับผู้บาอาจารย์ผู้ที่เราเคารพนี่แหละที่ใจของลูกจะชุ่มเย็นเอง